สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่โครกมาเปลี่ยนบรรยากาศสู่ข้างนอก ก็พอดีมาทำธุระกับเพื่อนนะคะโอ้ยแสบตาไม่ได้เอาแว่นตามา ก็เนี่ยค่ะ พอดีเป็นทางผ่านที่จะว่าจะไปส่งของเนี่ยค่ะ บรรยากาศด้านหลังนะคะ น้องอ้อยจะให้ดูว่าน้องอ้อยมาที่ไหน นี่ค่ะบรรยากาศด้านใน เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ มากับเพื่อนสาวสองสามคน อากาศ อากาศที่นี่กำลังดีเลย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ขนาดเที่ยงยังอากาศดีนะคะ ยังไม่ร้อนมาก บรรยากาศเป็นร้านกาแฟ มีอาหารตามสั่ง อันนี้น่าจะปลูกดอกดาวกระจาย อำเภอแสยังหื้อนี่ อำเภอ อำเภอเทิง จุโมงเจ้า ถ้าใครจะมาก็ อ่า เสิร์ชหาใน Google Map ก็ได้นะคะ อีกมุมหนึ่ง อ๋อ ตรงนู้นจะเป็นลานจอดรถติดกับถนน แล้วก็เดินข้ามสะพานมาค่ะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ให้ดูสถานที่ มีชิงช้า มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ ข้างในเขาเปิดเพลงเนาะ เราดูบรรยากาศรอบนอกกันละกันค่ะ ถ้าใครผ่านมาก็แวะมาได้ค่ะ ทานกาแฟนั่งที่ดูบรรยากาศชิลๆบรรยากาศดีๆของที่นี่ จุโมงค่ะ จุโมง จุโมงภาษาเหนือ เป็นภาษาเหนือ จุโมง จุตีมังนีเนี่ยเนาะ ภาษาอีสานก็มังนีละ มังนี มาเด้อ มังนีเด้อ <laughs> จ้า เดี๋ยวน้อยก็ไปหาสั่งกาแฟก่อน ทางนู้นก็เป็นทุ่งนา ถ้าเป็นทุ่งนาบรรยากาศมันจะดีมาก พื้นสีเขียว นี่ค่ะ บรรยากาศด้านในก็มีห้องแอร์นะคะ ใครผ่านมาก็แวะมาได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นจะไปดูว่าน้องอ้อยจะไปไหนต่อ อ่า บรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงนู้นก็จะมีที่นั่งค่ะ มีที่นั่งให้ได้นอนกัน อันนี้ก็กำลังจะปั่นนา กว้างค่ะ กว้าง ร้านที่นี่กว้าง รับลูกค้าได้เยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ใต้ต้นไม้ อันนี้เป็นชั้นสองนะคะ ชั้นสอง ชั้นสอง เยอะค่ะ หลายมุม หลายจุด แล้วแต่เราจะเลือก เป็นส่วนตัวค่ะ ร้านกาแฟที่นี่ นี่ค่ะ อีกมุมหนึ่งของร้านจุม่อง เจ้า ทางนี้นะคะ น่าบรรยากาศ มีหลายมุมส่วนตัวค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกว่าจะอยู่มุมไหน บรรยากาศดีมาก อยากมามาพักผ่อนมาได้เลยนะคะ น้องอ้อยก็จะหามุมถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันว่าจะไปไหนต่อ นะ น้องอ้อยสั่งโกโก้ค่ะ น้ำย้อย ไป เดี๋ยวกินโกโก้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปส่งของต่อ ค่ะมาแล้วค่ะ ที่แรกน้องอ้อยบอกว่า น้องอ้อยสิไปเฮ็ดหยังเกาะไก่อบฟางแต่พอดีเพื่อนแถวบ้านเราที่น้องอ้อยเคยอยู่อยู่ร้านใกล้ๆอยู่บ้านเราที่น้องอ้อยเปิดร้านหอยทอดอะค่ะ อ่าเพิ่นเปิดร้านลาบใหม่วันนี้วันแรกเป็นวัน วันจันทร์เป็นวันแรกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะหันไปดูน้องอ้อยก็เลยว่าจะมาชิมลาบดูหน่อย มีจุมีลาบเนี่ยนะคะ ดูป้ายนะคะ นี่จ้า ร้านลาบตาหนวด บริการลาบเนื้อหมูต้มโขมต้มแซ่บน้ำเงี้ยวเนื้ออาหารตามสั่ง รับทำข้าวกล่องเบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ ร้านใหม่ร้านใหม่เปิดร้านเป็นวันแรกน้องอ้อยมาซิมมึงกันเด้อค่ะเด้อ ขอเข้าไปเบิ่งแม่ครัวกัน แม่ครัวกำลังตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงบ่ายโมงเกือบครึ่ง แม่ครัวสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า นี่จ้าน้องอ้อยก็เขามาทักทายกับแม่ค้าสวัสดีแม่ค้าค่ะ พอดีทางร้านเขาเปิดเพลงเสียงดังก็เลยต้องใช้เสียงนี้อ่าพากรนะคะเด้อ กลับมาสั่งอาหารอาหารหมดละค่ะบ่ายโมงกว่าๆวันแรกของอาหาร แต่ว่าก็มีนี่ค่ะ ร้านนี้เขายังใช้ดีวัวครัวลุงเด่นนะคะ แล้วนะร้านนี้เพิ่นมามาบ่ท่านก็มากิน
มาบ่ทัน
อัน ก้นหม้อเอ้ย
ได้มากินก้นหม้อ
ตักเอาเลยเด้อว่าสั่นเดี๋ยวก่อนน้องอ้อยก็สิจัด เดี๋ยวทากินจุก่อนทากินจุก่อน
โอ้ ย
นี่ละเนาะ ว่าที่แรกว่าสิมาย่ำหมดแรงคนเด้
หมูกูน่าจะยังไม่ได้มากินแล้วไหนยังไง
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วเดี๋ยวตักน้ำเงี้ยวกันเด้อจ้าเด้อจ้าน้ำเงี้ยวน้องอ้อยฟรีสไตล์ว่าสั่นว่าเพิ่นว่าตักเอาโลดเด้อจ้าเด้อเจ้าของเพิ่นใจดีค่ะซื้ออ้อยคือกันค่ะ พี่อ้อยพี่อ้อยน้องอ้อย ค่ะ
อ้าว
อ่านี่ละค่ะ
โซโซตับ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 
สุดท้ายแฟนรอว่าสั่นเพิ่นว่า แต่ว่ากาแฟผักผักมันว่า
ง่าย
ผักฟรีผักฟรีเดี๋ยวน้องอ้อยไปเอาเองค่ะ เอ้ยนะ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ เจ้า ผักที่ผักเลือกอะไรค่ะ อันนี้เบิร์ดแล้วมันก็เลยมี
ผักสด
เดี๋ยวฉันมีละค่ะ
เท่านี้เนาะ นี่แหละค่ะยังถือว่าโชคดีนะคะเนาะน้องอ้อยก็ยังทำจะกินอยู่
อ้อยหน่อยกับอ้อยใหญ่
อ้อยน้อยก็อ้อยใหญ่
<laughs> เอาเจ้าของร้านก็อ้อย
เอ้ยอ้อยน้อยอ้อยใหญ่นะจุแล้วเดี๋ยวมา
แม่คนไหนไปเที่ยวเราบ่ยิ้ม
มาค่ะมา ขอมือเด้อขอใส่มือ ไอ้ตับเครื่องใน ผักคิริว ซิมเบิงซิมเบิงมาซิมน้ำกันจ้า
คือแต่แซ่บว่าน้ำจิ้ม
อืมครับครับครับ จะลองลองมาเจียว
จิวใจท่านในกะ
ตับครับตับ ตับมันสิมือนี่แหละถ้าเล่นกับตับนี่ มันรื่นค่ะ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ขมอมล่อม อืมหวานกล้วยกล้วย หวาน ตับหวานตับหวาน หนึ่งซีนเพิ่นกับเบิดเด่น
อันนี้ อันนี้คืออหย่างนี่
คันเทนาค่ะคันเทนาบักไงเลย
อ๋ออ่ะจุจุ
คันเทนาคันเทนา
ด้วย
ว้า
เอาลุย
อืม
เสียงยำพวดพวดเลย
อืม ไหนต่อมาครับครับ
คมดีปะ
คมดีคมดี
บดีผมบดีจะได้คูดีลูกเด่น
อืม อืม
อืมดีรุ่งเด่น
ค่ะลุงเด่น เปิดร้านวันแรกค่ะอำเภอไรหนักแม่อยู่แถวนี้อำเภอเวียงเชียงรุ้ง มาด้วยค่ะตามเบอร์โทรที่ข้างต้นที่น้องอ้อยทาย มันนี่วันแบบสบายๆของน้องอ้อยมีน้ำเงี้ยวมีหยังหลายอย่างอยู่ นี่ค่ะเดี๋ยวก็จะกินไปยาวๆเลยค่ะเด้อไปกินข้าว
เอา
มาป้ามาแล้วมาแล้วอันนี้คือ
เอาน่าอร่อยมาก
หลับ หลับมีหมูนะจ๊ะเด้อดูหอมหอมหอมมาก หอมเครื่องเทศ
มาจูซิมจูซิม
อ่ะซิมซิมซิม อืม มันสิมืดจักหน่อยมันย้อนแสง อ่าถอนหอนขวมาหอนหอนเลยจ้ะ อืม
อืม
แซ่บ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 
อร่อย
อืม
อร่อยจริง
อ่ะบรอแล้วนะคะน้องอ้อยก็จะลงมือแล้วค่ะมามาครบแล้ว ลาบมีหมูจ้า นี่น้องอ้อยจะกินละ
แมวอย่างพ่อแม่
อ่าหอนหอนหอนอยู่เลยนี่
ลาบอะไรจ้า
หอนอยู่เดี๋ยวเอาจะข้าวกัน
หมดแล้วจ้า
อืม หอมเครื่องเทศค่ะหอมกระเทียมอร่อย
ๆเนาะ
ไปบ้านเดี๋ยวไอ้มานั่ง ค่อยเออฮะนะติดดีๆเลย
มาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกัน
กำลังหนีไอ้อยู่เดี๋ยวนี้
จิ้มกันจิ้มจิ้มจิ้ม พี่น้องเอ้ยขอเที่ยง
แม่ขอซูมหน่อย
ขอเหนียวหอนหอนขอเที่ยงหอนหอนลาบอันนี้เป็นลาบเมืองใส่บักแควนค่ะ ลาบงัวปาดยั่วๆค่ะเที่ยงเที่ยงค่ะ
เอา ลุย
เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีเจ้า
หมอบ อืมอร่อย หลับเลย
ไม่เป็นไรค่ะจริงๆ
อืม กิน
ขอจุขอจุนะ
กินเป็นตาแซ่บเนาะ
ลูกสาวสายหนู
อืมจูจูจูให้เบอร์อีกจะคาบนะ
น้องจุ จุกับ
จูจูให้เบอร์อีกจะคาบนะ
น้ำลาบนี่ น้องอ้อยขอสองชิ้นนะเด้อชิ้นหน่อย
อืม เบ
อืม
ยว่ะ อ้าว ลุย
อืม
ไอ้ลูกโดด
อ่ะ ใจ สมอยากจ้ะเดี๋ยวน้องอ้อยก็จะตั้งกล้องกินไปยาวๆนะคะเด้อ กินไป แต่ว่าที่ว่ามื้อก่อนหน้าเนี่ยบอกว่าจะเฮ็ดไก่อบฟางมื้อนี้คงสิบ่ทันละค่ะพอดีเพื่อนเปิดร้านใหม่ก็เลย มาแวะลองชิมเบิ่งอร่อยถ้าใครอยู่แถวนี้อำเภอเวียงเชียงรุ้งแวะมาได้เด้อค่ะร้านลาบตาหนวด อยู่บ้านเราอะค่ะเขาซอยเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามเจ้าของร้านแค่ว่าการเดินทางมาจังใดค่ะ เราโหแต่ว่าเปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงสามทุ่ม ค่ะ ค่ะขอตั้งกล้องกินไปยาวๆก่อน กินละกินละ ห้องกะอิ่มอยู่เด้ มาเด้อจ้าเด้อข้าวเที่ยงนำกัน จะค้ำดูแซ่บ
อืมกินแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ ถ้าได้กินแล้วติดใจเด้อค่ะลาบดิบ
อืม แบบนี้ก็แซ่บจ้ะ
อันนี้เปิดร้านวันแรกแค่นี้เพิ่งกับเบิดล่ะบ่ายโมง แท้จริงเปิดถึงสามทุ่ม มารุ่นมาชิมก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวไหม ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวเนื้อมันจะเนาะ
อืมน้ำยำเนี่ย
หายากด้วยค่ะน้ำเงี้ยวเนื้อ
จะไป
ถือลูกโดดไปบ้างหัน เผ็ด
แม่ค่ะ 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 แม่ค่ะ
ไปหรอ
แม่ค่ะมานี่นะ
จ้า
เรียนเชิญนิดนึง
ขอ
จ้า
ขอสอบถามรายละเอียดน้อยหนึ่ง
ฮะ
เผื่อมีลูกค้า เนี่ยเท่าไหร่คะ
อืม
เจ็ดสิบค่ะ
อันนี้เจ็ดสิบบาทอู้ได้หลายมาก
แบบนี้เจ็ดสิบจ้า
เจ็ดสิบทุกอย่างจ้
อร่อยค่ะ
อ๋อเจ็ดสิบทุกอ
า
อ๋อโอ้เนื้อเจ็ดสิบบาทถือว่าถูกมากค่ะ
ย่าง อืมเจ็ดสิบบาท
นี่ก็เจ็ดสิบบาทเพื่อผู้ใด
จ้า
อ่า
เอาคุณพี่ถัด
สนใจสิมา
เอาจุจุปกติก็มีอยู่เป็นบ่ค่ะหรือว่า
มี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 
มีอยู่เนาะ
เจ็ดสิบบาทเหมือนกัน
จ้ะทุกอย่างมี
นี่ก็เจ็ดสิบบาทโอ้ย
อันนี้ร้านประจำน้องอ้อยบาทที่นี่
นี่เนื้อนะคะเจ็ดสิบ
จ้ะ
บ่ไก่บ่ไก่อยู่
บาท
ยินดีต้อนรับมาเด้
ใกล้ๆแต่แต่ธรรมานี่มาจังไดค่ะนี่
อ
เขาซอยหยัง
ถ้ามาดิข้าวซอยอีหยังอีหยังเขาเอิ้น
เขาซอยหยังมาจาก
เข้าซอยภูผาสปอร์ตเข้ามาเลย
ว่าหยัง
ภูผาสปอร์ตร้านเสื้อผ้าสปอร์ตเลย
อ่า
อ่าอยู่บ้านเรา
บ้านเรา
ถ้ามาจากเซเว่นไปอำอ่า
ทางอำเภอ
เขาเอิ้นอำเภอทางอำเภอกะก่อนจะสุดไอ้ มันมีมีซอยบ่เสาโทรศัพท์โอเคค่ะ
เสาโทรศัพท์ จ้ะ จุดเด่นเสาโทรศัพท์เข้ามาเลย
และจุดอ๋อโอเคเข้ามาเลย
สองร้อยเมตร
ถามเขาก็ได้ถามมาบ้านเราร้านลาบตาหนวดไปทางใดกะตามมาได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้น้องอ้อยจะกินไปก่อน
ตามสบายเลยจ้ะคุณแม่
ป้าถูกลูกโดดเพชรเหงื่อแตก คงสิเป็นมือหนาเด้อค่ะเด้อไก่อบฟางเด้อจ้าหาฟางบ่ทันเดียว
<laughs>
ใส่ยังไง
โชคดีที่ว่าได้กินอยู่เบิด
ถึงว่ามันเบิดเร็วแซ่บเนาะ แซ่บค่ะ รับรองว่าผู้ใดมาบ่ผิดหวัง
เดี๋ยวอยากกันด้วยจ้า อ่ะยังไงน้องอ้อยกะคลิปนี้กะเดี๋ยวมันกะจังบ่ได้ยาวเกินไปเนาะยังไงน้องอ้อยก็ขอลาไปก่อนนะคะเด้อท่านนี้ก็จะกินกันไปยาวๆแซ่บๆนัวๆกันต่อ คุยกับเพื่อนกันต่อจังใดน้องอ้อยก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามน้องอ้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ค่ะน้องอ้อยก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อๆไปจังใดก็เจอกันคลิปหน้านะคะจ้าสวัสดีค่ะอ่ะจิ้ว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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แซ่บๆจ้า